มันประมาณนั้น ตรงนี่ไง
ไม่มันตรงนี้ไงตรงที่กั้นอ่ะตะแกรงอ่ะตรงที่กั้นตะแกรง
นี่ข้างราชนาวี
ไม่ถึงเสาเวลาเราฟัง
อ้วนเนี่ย
ไอ้ว่า
ต้องเอาอันเนี้ยส่งไปให้เขาเลย
ไม่ใช่ใช่นะ
นี่อ่ะแฟนรักหนึ่งหน้า
นี่
นี่
คนนี้
อ้วนนี่
นี่อ๋อที่เด็กมาเก็บเนี่ย
นี่เฟี้ยงกับเฟี้ยงกลับมาข้างหลังนะ
ฮะ
มันมีเฟี้ยงมาลงกันเองตรงนี้
มันเบาไง
มันเบามันไม่มีน้ำ
กาดเดินไปดูแล้ว
เนี่ยเด็กเก็บนะ
ไม่เก็บ
ประมาณ50
เนี่ยนี่อ่ะ ไอ้อ้วนนี่แหละไอ้คนกลางอ่ะ
ติดไก่อ้วนนั่นแหละ
สองคนเนี่ย โอเค
เนี่ยแค่นี้แหละมันมีอันแรก
แล้วมันไม่ใช่เป็นขวดมันเป็นอะไรนะ
นี่ ปลาละ30,000นี่ขนาดคนเปล่าๆมันเคลี้ยงได้ไม่ไกลอ่ะมันยังเคลี้ยง ตีเสมอ
เสมอแล้วเนี่ย
ไม่จุดโทษ